สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาเจอกันในเดือนสุดท้ายของปีนะคะ ขอต้อนรับชาวราศีตุลทุกคนค่ะ สำหรับผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 ตุลาคม ถึง 15 พฤศจิกายน เดือนธันวาคมเป็นเดือนแห่งการทบทวน เป็นเดือนที่เราค่อยๆ วางของหนักในใจลง แล้วเลือกเก็บเฉพาะสิ่งที่สำคัญจริงๆ ติดตัวไปปีหน้า พลังงานของชาวราศีตุลในเดือนนี้เป็นพลังของความสมดุล การได้ยืนในจุดที่เป็นตัวเอง และการเริ่มเห็นคุณค่าของตัวเองชัดขึ้นกว่าเดิม วันนี้เราจะดูครบทุกด้านเลยนะคะ การงาน การเงิน ความรัก สุขภาพ รวมถึงโชคลาภและเลขเด่นที่กำลังจะเข้ามา ขอให้คุณฟังด้วยใจที่ผ่อนคลาย แล้วรับพลังดีๆ ไปพร้อมกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้ว มาเริ่มกันที่เรื่องการงานค่ะ การงานของชาวราศีตุลในเดือนนี้ เป็นช่วงเวลาที่คุณได้แสดงตัวตนอย่างแท้จริงค่ะ คุณมีโอกาสได้ทำงานที่ถนัด ได้ใช้ทักษะที่คุณมีอย่างเต็มที่ หลายคนได้ทำในสิ่งที่ตรงกับความสามารถ ไม่ต้องฝืน ไม่ต้องแบกบทบาทที่ไม่ใช่ของตัวเอง แม้บางคนอาจไม่ได้อยู่ในตำแหน่งหัวหน้า แต่คุณกลับมีอำนาจในการตัดสินใจเรื่องงาน มีเสียงมีน้ำหนัก และมีผลต่อทิศทางของงานอย่างชัดเจน สิ่งนี้ทำให้งานที่ออกมามีคุณภาพ เป็นงานที่คุณภูมิใจ และเป็นงานที่ผู้ใหญ่หรือหัวหน้าเริ่มมองเห็นศักยภาพของคุณมากขึ้น เดือนนี้เหมาะมากกับการนำเสนอผลงาน การรับผิดชอบโครงการ หรือการแสดงจุดเด่นของตัวเองออกมาอย่างสุภาพแต่มั่นใจ ถ้าคุณกำลังรอจังหวะให้ใครสักคนเห็นคุณ เดือนนี้คือจังหวะนั้นค่ะ ขอแค่คุณเชื่อในความสามารถของตัวเอง โอกาสจะค่อยๆเปิดทางให้คุณค่ะ เรื่องการเงินของชาวราศีตุลในเดือนนี้ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่พูดแล้วได้ผลอย่างชัดเจนค่ะ เป็นช่วงเวลาที่คำพูดของคุณมีน้ำหนัก มีความน่าเชื่อถือ และมีโอกาสเปลี่ยนการสนทนาธรรมดา ให้กลายเป็นผลลัพธ์ทางการเงินที่ดีได้จริง ถ้าคุณมีเรื่องเงินที่อยากคุย ไม่ว่าจะเป็นการต่อรองราคา การขอปรับเงื่อนไขการชำระ การขอสินเชื่อ หรือการเจรจาเรื่องผลตอบแทน เดือนนี้ถือว่าเป็นจังหวะที่เหมาะมากค่ะ ยิ่งคุณใช้เหตุผล พูดด้วยความสุภาพ และอธิบายอย่างตรงไปตรงมา โอกาสที่อีกฝ่ายจะรับฟังและตอบรับ มีค่อนข้างสูงกว่าปกติ บางคนอาจได้เงื่อนไขที่ดีขึ้น บางคนได้ระยะเวลาผ่อนที่สบายขึ้น หรือบางคนได้ผลตอบแทนเพิ่มจากการกล้าที่จะพูดในจังหวะที่เหมาะสม แต่ในขณะเดียวกัน สิ่งที่ต้องระวังเป็นพิเศษในเดือนนี้คือ การใช้เงินตามอารมณ์ค่ะ ชาวราศีตุลเป็นคนรักความสวยงาม รักความกลมกล่อม และชอบให้ตัวเองรู้สึกดี ซึ่งไม่ใช่เรื่องผิดเลยนะคะ แต่เดือนนี้อารมณ์อาจพาไปไกลกว่าที่ตั้งใจไว้ โดยเฉพาะค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเสื้อผ้า เครื่องประดับของแต่งตัว ของตกแต่ง หรือของฟุ่มเฟือยค่ะ ดังนั้นคำแนะนำสำคัญของเดือนนี้คือ ก่อนจะจ่ายเงินทุกครั้ง ให้ถามตัวเองว่าจำเป็นตอนนี้ไหม ถ้าคำตอบคือจำเป็น เช่น ใช้ทำงาน ใช้ดูแลสุขภาพ หรือใช้กับสิ่งที่ต้องใช้จริงๆ คุณสามารถจ่ายได้อย่างสบายใจ แต่ถ้าคำตอบยังไม่ชัด หรือเป็นแค่ความอยากในช่วงอารมณ์ดี ขอให้พักไว้ก่อน แค่พักไว้สักวันสองวัน คุณอาจพบว่ามันไม่จำเป็นอย่างที่คิด พอคุณควบคุมอารมณ์การใช้เงินได้ดีขึ้น การเงินโดยรวมของคุณจะนิ่งขึ้นมาก ไม่ตึง ไม่เครียด และไม่ต้องกังวลปลายเดือน เดือนนี้ไม่ใช่เดือนที่คุณต้องอด แต่เป็นเดือนที่คุณเลือกใช้เงินอย่างมีสติ เพื่อรักษาความสมดุลระหว่างความสุขในวันนี้กับความสบายใจในวันข้างหน้า ถ้าคุณจัดการเงินด้วยท่าทีแบบนี้ การเงินของคุณจะไหลลื่นขึ้น และคุณจะรู้สึกว่าคุณเป็นคนควบคุมเงิน ไม่ใช่ปล่อยให้เงินควบคุมคุณค่ะ ความรักคนโสดชาวราศีตุลในเดือนนี้มีโอกาสได้เจอความสัมพันธ์ที่โตขึ้นค่ะ เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ได้เริ่มจากอารมณ์นะล้วน แต่เป็นการค่อยๆเรียนรู้ ค่อยๆเติมเต็ม และมองอนาคตร่วมกันมากขึ้น คนที่เข้ามาจะเป็นคนที่คุยกันรู้เรื่อง มีเหตุผล และเปิดใจเติบโตไปด้วยกัน หลายคนเริ่มมองความรักในมุมที่จริงจัง ไม่รีบแต่มั่นคง คนมีคู่ต้องระวังเรื่องการเงินเป็นพิเศษค่ะ ค่าใช้จ่าย การวางแผนเงิน หรือความคิดเห็นไม่ตรงกันเรื่องเงิน อาจกลายเป็นประเด็นที่ทำให้ตึงเครียดได้ คำแนะนำคืออย่าใช้อารมณ์นำเหตุผล คุยกันด้วยความเข้าใจ เพราะจริงๆแล้ว ทั้งสองฝ่ายไม่ได้อยากชนะ แค่อยากรู้สึกปลอดภัยเท่านั้นค่ะ สุขภาพของชาวราศีตุลในเดือนนี้ ต้องใส่ใจเรื่องสภาพจิตใจค่ะ คุณอาจดูปกติดีจากภายนอก แต่ข้างในอาจมีความกังวลสะสมคิดมาก เงียบเหนื่อยใจ แนะนำให้หาเวลาพักใจ พูดคุยกับคนที่สบายใจ หรือทำกิจกรรมที่ช่วยให้ใจนิ่ง ถ้าใจดีร่างกายจะดีตามค่ะ โชคลาภของชาวราศีตุลในเดือนนี้ มาในรูปแบบที่เรียกว่าโอกาสค่ะ ไม่ใช่โชคที่พุ่งเข้ามาแรง ไม่ใช่ลาภก้อนใหญ่ที่ทำให้ชีวิตเปลี่ยนในพริบตา แต่เป็นโชคที่ค่อยๆ เดินเข้ามาอย่างสุภาพ เหมือนมีใครสักคนเปิดประตูไว้ให้ แล้วรอให้คุณตัดสินใจเดินเข้าไปเอง โอกาสของคุณในเดือนนี้มักจะเริ่มจากคำพูด อาจเป็นคำชวน คำแนะนำ หรือบทสนทนาธรรมดาที่ฟังดูเหมือนไม่มีอะไร แต่พอฟังให้ดี จะกลายเป็นประตูบานใหม่ในชีวิตคุณ บางคนได้โชคจากการเจรจา พูดคุยเรื่องงาน คุยเรื่องเงิน คุยเรื่องความร่วมมือ สิ่งที่คุณพูดออกไปด้วยความจริงใจ จะมีคนรับฟังและตอบกลับด้วยโอกาสบางอย่างที่คุณไม่ได้คาดหวัง โชคลาภอีกแบบหนึ่งของเดือนนี้มาจากคนค่ะ คนที่อยู่ใกล้ตัว คนที่คุณเคยช่วย หรือคนที่เคยผ่านเข้ามาในชีวิต เขาอาจยื่นมือช่วยคุณในช่วงเวลาที่คุณต้องการพอดี อาจเป็นการช่วยเหลือเรื่องเงิน การแนะนำช่องทาง หรือการส่งต่อโอกาสดีๆมาให้ โดยที่เขาไม่ได้ทำให้คุณรู้สึกเป็นภาระเลยค่ะ โชคของคุณในเดือนนี้จะมาแบบเงียบๆ ไม่ประกาศตัว ไม่ทำให้คุณตกใจ แต่ทำให้คุณรู้สึกว่าอ๋อ ทุกอย่างมันเริ่มเข้าที่แล้วนะ บางคนจะได้ของที่อยากได้ในราคาที่ดี เจอโปรโมชั่นที่ใช่ หรือได้ของที่คุณลังเลมานาน ในจังหวะที่เงินยังรับไหว เป็นความสบายใจเล็กๆ ที่ทำให้คุณยิ้ม บางคนมีคนเข้ามาช่วยเหลือเรื่องเงิน อาจเป็นการผ่อนปรน การช่วยต่อรอง หรือการให้โอกาสที่คุณไม่คิดว่าจะได้ง่ายๆ สิ่งเหล่านี้จะช่วยคลี่คลายความตึงเครียดในใจคุณได้มาก อีกกลุ่มหนึ่ง โชคจะมาในรูปแบบของข่าวดี ข่าวที่ทำให้คุณโล่งใจ ข่าวที่ทำให้คุณหลับได้สบายขึ้น หรือข่าวที่ทำให้คุณรู้ว่าเรื่องที่กังวลอยู่กำลังคลี่คลายไปในทิศทางที่ดี สิ่งสำคัญคือโชคลาภของชาวราศีตุลในเดือนนี้จะทำงานได้ดีที่สุด เมื่อคุณไม่เร่ง ไม่คาดหวังหนัก และไม่กดดันตัวเอง ยิ่งคุณใจเย็น ยิ่งคุณพูดด้วยความสุภาพ ยิ่งคุณฟังมากกว่าพูด โอกาสดีๆจะยิ่งเข้ามาหาคุณเองค่ะ คำแนะนำประจำเดือนนี้คือ อย่ามองข้ามบทสนทนาเล็กๆ อย่าปิดประตูใส่โอกาสเพียงเพราะมันดูธรรมดา เพราะโชคของคุณในเดือนนี้ ไม่ได้มาในรูปแบบที่หวือหวา แต่มาในรูปแบบที่เหมาะกับชีวิตคุณจริงๆ เดือนนี้เป็นเดือนที่จักรวาลกำลังค่อยๆ ปรับสมดุลให้คุณ เอาสิ่งที่ไม่จำเป็นออก แล้วเติมโอกาสที่ใช่เข้ามาแทน ถ้าคุณเปิดใจและกล้าเดินไปตามโอกาสนั้น คุณจะรู้สึกได้เลยว่าโชคกำลังทำงานอยู่ข้างคุณอย่างเงียบๆ และกำลังพาคุณไปสู่จุดที่สบายใจมากขึ้นทีละก้าวค่ะ เลขเด่นของชาวราศีตุลในเดือนนี้เป็นเลขที่เกี่ยวข้องกับความสมดุลและการตัดสินใจที่ถูกต้องคือเลข 2 เลข 5 และเลข 6 ค่ะ เหมาะกับการเสี่ยงโชคเล็กๆ เลขท้ายบิน หรือการเลือกวันเวลาสำคัญ ขอให้ใช้ด้วยใจเบาๆ ไม่คาดหวังหนัก พลังโชคจะทำงานได้ดีที่สุดค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ขอให้ชาวราศีตุลทุกคน ปิดปีนี้ด้วยหัวใจที่สมดุล มั่นใจในคุณค่าของตัวเอง และเชื่อว่าคุณคู่ควรกับสิ่งดีๆ ขอให้เดือนธันวาคม เป็นเดือนแห่งความเข้าใจ ความสงบ และการเริ่มต้นใหม่ที่สวยงาม ถ้าชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอให้คุณมีความสุขและพบเจอแต่พลังงานดีๆ ค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ